ฟังก่อนนอน 9 สิ่งสำคัญเดิมๆ เราหวังว่าคุณจะได้ผ่อนคลาย และนอนหลับไหล อย่างสุขสบาย ข้อที่ 1 ผ้าห่มผืนเดิม ผ้าห่มผืนเดิมๆมันดูทิ้งยาก ผ้าห่มที่เราห่มเป็นประจำทุกคืน เพื่อรับความอบอุ่น บางคืนก็กอดเอาไว้ ตื่นเช้ามาก็พับเก็บอย่างดี เมื่อวันหนึ่ง ผ้าห่มผืนนั้นหายไป เมื่อวันหนึ่งไม่มีแล้ว เราเลยต้องหาผ้าห่มผืนใหม่ มาห่มแทน ทั้งๆที่ขนาด และความหนาของผ้าห่มผืนใหม่ ไม่ได้แตกต่างกับผ้าห่มผืนเดิม ไม่ได้แตกต่างกับผืนที่เราใช้เป็นประจำเลย แต่แล้วทำไม มันถึงไม่อุ่นเท่ากันนะ คำตอบ อาจเป็นเพราะอะไรเดิมๆน่ะ บางทีมันก็ดีกว่าสิ่งใหม่ๆ ข้อที่ 2 แก้วน้ำใบเดิม แก้วน้ำสีฟ้าขาวใบเดิม ที่ตั้งอยู่หน้าโต๊ะคอม เป็นเวลากว่า 6 เดือนแล้ว ในทุกๆเช้าเมื่อผมตื่นนอน สิ่งแรกที่ทำคือ ผมรินน้ำใส่แก้วน้ำใบนี้ แล้วดื่มเพื่อทำให้ร่างกายผมตื่นขึ้น ในตอนที่รีบเร่ง เมื่อใช้มือสองข้างถือแก้วน้ำ ผมรับรู้ถึงอุณหภูมิของน้ำ จากแก้วน้ำเป็นอย่างดี แต่กลับกัน เมื่อใช้มือเพียงข้างเดียวถือแก้ว ผมกลับแทบไม่รู้สึกถึง อุณหภูมิของน้ำ ภายในแก้วน้ำนั่นเลย และบางทีก็ลืมด้วยซ้ำ ว่าดื่มน้ำไปหรือยัง ในวันที่รีบเร่ง แค่ชั่วขณะหนึ่งที่ต้องการดื่มน้ำ ผมใช้มือทั้งสองข้าง ประกบแก้ว แล้วยกขึ้นดื่ม ข้อที่ 3 โทรศัพท์เครื่องเดิม เพื่อนคนหนึ่งถามผมว่า ทำอย่างไงถึงดูแลโทรศัพท์ได้ดีขนาดนี้ เพราะผมใช้โทรศัพท์เครื่องนี้มา 6 ปีเต็มแล้ว ช่วงแรกๆผมทำตัวไม่ถูก เมื่อถูกถามคำถามนี้ ผมเลยพูดเหตุผลต่างๆออกไปมากมาย อย่าง เพราะเป็นโทรศัพท์เครื่องแรก ที่เก็บเงินซื้อเอง เพราะเป็นความผูกพัน เพราะใช้เคสกันกระแทกดี แล้วก็เพราะอะไรต่างๆอีกมากมาย ซึ่งตอนนี้ผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่เมื่อนึกย้อนถึงเหตุการณ์วันนั้น นึกถึงเหตุผลที่ผมพูดออกไปมากมาย ก็ได้ข้อสรุปว่า อาจเป็นเพราะรักมั้ง ก็เลยดูแลอย่างดี โทรศัพท์เครื่องเดิมเครื่องนี้ ก็เลยอยู่กับผมได้นาน เพราะรัก ก็เลยดูแลอย่างดี ข้อที่ 4 สิ่งสำคัญเดิมๆ เพราะข้ารักเจ้า ข้าเลยดูแลอย่างดี สิ่งสำคัญจะยังเป็นสิ่งสำคัญ ตราบเท่าที่เรายังคงให้ความสำคัญ ข้อที่ 5 วันเดิมๆ น่าแปลกที่มาอยู่ในวันที่ไม่อาจมีความสุขได้ คนเรากลับคิดถึงวันธรรมดา อย่างวันเดิมๆ วันเดิมๆที่ช่วงนั้น เรามองว่ามันช่างน่าเบื่อหน่าย วันที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย วันแบบนั้น เพราะงั้น ถ้าหากวันนี้ยังเป็นวันเดิมๆ ก็ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ยังคงเป็นวันเดิมๆ ข้อที่ 6 เสียงเดิมๆ รู้ไหม มนุษย์เรานั้นชอบเสียงเดิมๆ และมักเป็นเสียงที่ไม่ได้หายากอย่างที่คิด เป็นเสียงที่ได้ยินแล้วอบอุ่นหัวใจ อาจเป็นเสียงความห่วงใยของครอบครัว เสียงคนรัก เสียงสัตว์เลี้ยง เสียงสายฝนที่โปรยปราย หรือเป็นเสียงเพลงเก่าๆ ที่ได้กลับมาฟัง เสียงเดิมๆที่เคยได้ยิน ยังคงอบอุ่นหัวใจ ข้อที่ 7 ดวงดาวดวงเดิม ดาวดวงเดิม ดาวที่อยู่ตำแหน่งเดิม บนท้องฟ้ายามค่ำคืน ดาวที่เรามักมองในวันอ้างว้าง ในวันที่คิดถึง ในวันที่มีคำถามหลายอย่างเกิดขึ้นในใจ ขอบคุณดาวดวงเดิม ดวงนั้นที่เป็นดั่งผู้แบกรับ เป็นดั่งคนคอยรับฟัง คอยช่วยเหลือ ถึงแม้ว่าเราจะห่างไกลกัน ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนั้นเสมอ ขอบคุณที่ยังคงส่องแสงเช่นเดิม ขอบคุณดาวดวงเดิม ที่ยังคงส่องแสงเช่นเดิม ข้อที่ 8 เพื่อนคนเดิม เราต่างมีเพื่อนที่คบกันมานาน เพื่อนที่ไม่ว่าจะห่างกันไปนานนับปี ก็ยังคงต่อกันติด เราห่างกันนานเป็นปี แต่คุยกันเพียงแค่10 นาที ก็ได้กลับมาสนิทกันเหมือนเดิม มันช่างเป็นความสัมพันธ์ที่วิเศษ และมหัศจรรย์ จนมีความคิดว่า จะไม่หาเพื่อนเพิ่มแล้ว เพราะมีเพื่อนคนนี้อยู่ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว เพื่อนที่ไม่ว่าห่างกันนานนับปี ก็ยังคงต่อกันติด ข้อที่ 9 ต้นไม้ต้นเดิม เจ้าต้นไม้ต้นเดิม จากวันนั้นถึงวันนี้ แตกต่างกันมากจริงๆ จากที่เคยเป็นเพียงต้นอ่อน ช่างอ่อนแอ ตอนนั้น รากยังยึดติดดินไม่ได้ ทำให้รดน้ำก็ต้องคอยระวังไม่ให้มากเกินไป โดนแสงแดดมากก็ไม่ได้ ต้องคอยย้ายหาร่มเงาให้ แต่ตอนนี้ช่างแข็งแรง เติบโตขึ้น เป็นต้นไม้สูงใหญ่ ต้นไม้ที่ต้องการที่พึ่ง ต้องการคนดูแล ในวันนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว เติบโตขึ้นด้วยความรัก จนวันนี้อยู่ได้ด้วยตัวเองแล้ว จบลงแล้วครับสำหรับ9สิ่งสำคัญเดิมๆ ซึ่ง9สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ผมเขียนขึ้นทีละเล็กทีละน้อยครับ จากการสัมผัสถึงสิ่งสำคัญของผมเอง หวังว่า9สิ่งสำคัญนี้ จะมีสักหนึ่งสิ่ง ที่ช่วยให้คุณนึกถึงสิ่งสำคัญ หวังว่าจะมีสักหนึ่งอย่างใน9สิ่งนี้ ที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นขึ้น ภายในหัวใจ หวังว่าคุณจะอบอุ่นหัวใจขึ้นบ้าง สุดท้ายนี้ขอบคุณครับที่รับฟัง หวังว่าคุณจะนอนหลับสบายในค่ำคืนนี้ครับ